สวัสดีครับ วันนี้เรามาแกะ แกะสินค้าเพื่อทำการตรวจสอบสินค้าก่อนส่งถึงมือลูกค้านะครับ พอแกะนะครับก็จะเห็นว่ามีตัวเครื่องนะครับ เราดูอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ที่มาด้วยมีสาย ยู เอส บี มีจุดติดนะครับ มีตรงจุดนี้เอาไว้สำหรับใส่เดือยข้างล่างของตัวพ่นนะครับ ให้กระจายมากขึ้น และนี่เป็นตัวสำหรับผังติดผนัง แต่ชุดนี้ไม่ต้องติดผนังครับ เพราะเรามีขาตั้งมาด้วย อ่า ก็จะได้เป็นเครื่องแบบนี้นะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราต้อง ต้องเช็คก่อนเลยนะครับ หลังจากเครื่องมาแล้วต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ด้านล่าง ด้านล่างจะมีจุดแบบนี้ ถ้าในกรณีที่ต้องการให้แอลกอฮอล์ฟุ้งประหยัดประหยัดมากขึ้นก็ใส่ตรงนี้เอา เสียบเข้าไปตรงนี้ครับ เสียบตรงเดือนนี้ได้เลยนะครับ อ่ะ จากนั้นมาดูนะครับ ขั้นตอนแกะออกมา อ่า ต่อไปเราต้องเช็คภายในเครื่องครับ เพราะว่าหลายๆเคสที่ หมายถึงว่าที่อื่นนะ เพราะที่นี่ยังไม่เจอ หมายถึงว่ารุ่น อ่า ต้องตรวจสอบดูว่า สายยางติดแน่นดีไหม ในส่วนของสายยางแอลกอฮอล์นะ กดเปิดตรงนี้นะครับ ค่อย นี่นะครับ แล้วก็เช็คดูว่าสายยางเนี่ย ที่โรงงานเขาใส่มาเนี่ย เขาใส่มายาวเกินไปไหม มีการหักงอของสายยางไหม เพราะว่า การหักงอของสายยางมันทำให้แอลกอฮอล์ไม่ไหลนะครับ เมื่อเมื่อปกติก็ปิด ต่อไปเราก็ test test ที่อุณหภูมินะครับ ก็จับตั้งนะครับ test ว่าอุณหภูมิทำงานปกติไหมนะครับ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ ในส่วนของสวิตช์นะครับ ก็จะมีสามปุ่ม ปิดเปิดขึ้นบน แล้วก็ภาษานะครับ อันนี้องศาฟาเรนไฮต์องศาเซลเซียส อ่า นี่นะครับ เปิดปุ๊บนะครับ ก็จะได้แสดงสถานะ
体温正常，摄氏度三十五点八。
อ่า อันนี้แสดงว่าเขาเซตเป็นภาษาจีนมาไว้ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็กดหนึ่งครั้ง
体温正常，摄氏度三十五点五。English mode.
อ่า English now
Normal temperature centigrade thirty-five point seven.
อ่า ต่อไปนะครับ เราก็มา test test อุณหภูมิเรียบร้อยแล้ว เราก็มา test
Normal temperature centigrade thirty-five point five.
test ด้านล่าง อันนี้อุณหภูมิของความเย็นว่าต่ำไหม โอเค ก็จะขึ้น low นี่เป็นปกตินะครับ แสดงว่าเครื่องใช้งานได้ในส่วนของ low ในส่วนของการปล่อยแอลกอฮอล์ อ่ะ ลองเซนเซอร์ดูสิ โอเค การปั๊มทำงานปกตินะครับ ก็ การ test ก็จะมีแบบนี้นะครับผม ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับสำหรับใครที่เริ่มติดตั้งนะครับ test ตามขั้นตอนที่ทาง เราแนะนำนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ